ใครที่ลูกมีปัญหาพูดช้าลูกๆติดจอแบบไม่มีประโยชน์โตต้งใดๆ ลองฟังคลิปนี้สักหนึ่งนาทีนะคะ ปัจจุบันค่ะ technology กำลังมาแรงถึงขั้นขีดสุด เราจะเห็นเด็กๆแต่ละบ้านนะคะง่วนอยู่กับการเล่นมือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยอาจจะมีเวลาให้เขาไม่มากพอ เด็กๆหลายๆ คนก็เลยติดจอกันหนักมาก เหมือนเด็กชายปนดเลย ลูกชายของแอดมินนะคะ เด็กชายปนดค่ะกว่าจะพูดได้ก็ปาไปเกือบหกขวบแล้ว ถ้าย้อนเวลาไปได้ฉันก็อยากจะเปลี่ยนเวลาหน้าจอของลูกนะคะให้เป็นเวลาสร้างสรรค์จะดีกว่า ที่มาพูดในวันนี้นะคะแอดมินอยากจะพูดถึง Little CodeLab Thailand ค่ะ อันนี้นะคะ Little CodeLab Thailand เนี่ยจะเป็นสถาบันหนึ่งที่เขามีสอนเขียนโค้ดต่างๆ ที่นี่นะคะเขาจะสอน computer science และก็คอนเซปต์ในการเขียนโปรแกรมให้กับเด็กตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีถึง สิบสี่ ปี เพราะว่าการเขียนโปรแกรมนะคะไม่ได้น่าเบื่อหรือน่ากลัวอย่างที่คิด แต่กลับสนุกและมีประโยชน์สำหรับลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยให้เด็กๆ สามารถสร้างเกม หรือเขียนโปรแกรมของตัวเองได้ ซึ่งนอกจากการเขียนโปรแกรมนะคะเขาก็จะมีคอร์สอื่นๆที่น่าสนใจ อย่างเช่น การออกแบบโมเดล สาม มิติ กิจกรรม สเต็ม วิศวกรรมหุ่นยนต์ การออกแบบเกม การสร้างเว็บไซต์ การพัฒนาแอปพลิเคชัน ซึ่งเด็กๆนะคะสามารถเลือกได้ทั้งแบบคอร์สระยะยาวระยะสั้น ตลอดจนเลือกเข้ามาเรียนได้ทั้งในช่วงหลังเลิกเรียน วันหยุดหรือรวมถึงช่วงปิดเทอมเลย ที่ผ่านมานะคะ มีผู้ปกครองเนี่ยให้ความสนใจพาเด็กๆไปทำกิจกรรมต่างๆ ของที่นี่เยอะมาก แล้วจะบอกว่าฟรีตลอดทั้งกิจกรรมเลย อย่างกิจกรรม Open House นะคะ เขาก็จะพาเด็กๆเนี่ยวาดรูปด้วยปากกาสามมิติ พาเล่น วี อาร์ ท่องโลกเสมือน พาเด็กๆนะคะ ออกแบบมินิเกม เกมดีไซน์ แล้วก็digital art สร้างภาพเคลื่อนไหวบน iPad นอกจากนี้นะคะ Little CodeLab Thailand เนี่ยก็ยังเคยจัดกิจกรรมร่วมกับ ที เค Park Learning Fest Bangkok สองพันยี่สิบสาม ในทีม Escape Room และก็กิจกรรมวันเด็ก รวมทั้งกิจกรรมในช่วงเทศกาลต่างๆ อย่างเช่นฮาโลวีน คริสต์มาส แล้วก็วันอื่นๆ อีกมากมาย แล้วเขากำลังจะมีคอร์สเปิดใหม่เร็วๆนี้นะคะ ถ้าผู้ปกครองคนไหนเนี่ยที่สนใจจะปรึกษาเขาที่เพจ Little CodeLab Thailand หรือว่า Line แอดของเขาก็ได้เหมือนกันค่ะ ไปเลยไหมครับลูก
ไปเลยครับ
ไปเขียนโปรแกรมกันดีกว่า อ้าวหัวร่วง